กุศลธรรมนี้แล้วประพฤติ เพราะเหตุที่สมาทานกุศลธรรม เขาจักเจริญด้วยอายุบ้าง เจริญด้วยวรรณะบ้าง เมื่อเขาเจริญด้วยอายุบ้าง เจริญด้วยวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ทั้งหลายที่มีอายุสิบปี จักมีอายุเจริญขึ้นถึงยี่สิบปี พอมาสมาทานประพฤติปฏิบัติธรรมที่เป็นกุศล อายุก็เริ่มยืนขึ้นนะ ภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นสัตว์เหล่านั้นจักมีความคิดอย่างนี้ว่า เราเจริญด้วยอายุบ้าง เจริญด้วยวรรณะบ้าง เพราะเหตุที่สมาทานกุศลธรรม อย่ากระนั้นเลย เราควรทำกุศลให้ยิ่งขึ้นไป ควรทำกุศลอะไร เราควรงดเว้นจากอทินนาทาน เริ่มคิดกุศลได้ทีละข้อ ทีละข้อนะ เริ่มจากการไม่ฆ่าก่อน เพราะทุกคนฆ่ากันหมดนะ ไม่มีความเมตตาปราณีกันละ จากการที่เริ่มไม่มีกุลเชษฐาปจายนธรรม ความ